ทัพนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องใจฟูสตอรี่อยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับนะคะน้องพีชน้องมินนี่ น้องทิกเกอร์ น้องเพียว น้องลี น้องฝน น้องชิมอน แล้วก็น้องปั่น สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ใจฟูมากค่ะ
ชื่อยาวมากค่ะคุณคะไม่เคยต้อนรับแขกเยอะขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
ตื่นเต้นมากอ่ะมากันแน่นๆ จุกๆ ให้ให้พีชแล้วกันเป็นตัวแทนนะคะเล่าเรื่องเรื่องสั้นๆ
ครับ
เกี่ยวกับใจฟูสตอรี่มันเป็นเรื่องราวความรักแบบว่า ห้า อารมณ์ ห้าคู่แต่วันนี้กันมากัน สี่ คู่
ใช่แล้วครับ
อ่าใช่ไหมคะ
อ่า
อยากจะรู้ว่ามันมีความรักแบบไหนยังไงบ้าง
อ่าโอเคได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มมาจากการที่อ่าผมนะครับเป็นเดี่ยวนะครับก็เป็นคนเขียนบทภาพยนตร์ในเรื่องเนาะก็เขียนเขียนขึ้นมาเนี่ยก็คืออ่าตัวละครที่เหลือทั้งหมดอ่าแก๊งที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ผมเขียนขึ้นมาในเรื่องนั่นเองอ่าคือผมก็จะเจอกับอ่าทางมินนี่นะครับผมซึ่งเขาจะมาช่วยทำให้ผมเนี่ยเขียนบทหนังที่มันแบบว่า complete ขึ้นอ่าก็จะเป็น part ของคนอื่นๆนะครับผมก็อ่าอย่าง part ของคุณลีเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ก็เรื่องราวของผมจะเป็นคนแอบชอบครับ
อ่าเป็นความรักแบบแอบชอบอ่า
ใช่ ก็จะแอบชอบฝนที่เป็นนางพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเราไปแอบชอบคนอื่น
อ้าว
ก็แฟนๆ ก็จะได้ลุ้นว่า เอ๊ะ แล้วความรักครั้งเนี้ยใครจะสมหวังหรือใครจะต้องผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบเห็นความกุ๊กกิ๊กแล้วก็แอบเชียร์ว่า เอ๊ะ ใครจะชนะในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับก็เป็นเรื่องแล้วก็แล้วก็จะมีเรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่อง
มีแอบอะไรอีกคะ
อ่าอ่าอันนี้อันนี้แอบอะไรอันนี้แอบอะไร
อันนี้ไม่แอบ
อันนี้ไม่แอบครับ อันนี้เกลียดกัน
เกลียดกันเลย
อ๋อเป็นรักแบบเกลียดกันอย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ของเราก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไรเดอร์สองคนที่คนนี้เขาก็จะมั่นใจในฝีมือการขับส่งอาหารของเขา
อืม ค่ะ
อยู่ดีวันหนึ่งก็มีไรเดอร์ปริศนาโผล่มาแล้วก็ขับตัดหน้าเขาทุกอย่าง
อืม
ครับ
อ่ะแล้วของ
แก๊งวัยรุ่นครับ
แก๊งวัยรุ่น
อ่า
อ่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของเพื่อนเนาะเป็นแบบว่าชื่อเรื่องว่าคนข้างบ้านค่ะ
อืม
ก็เวลาคนเราอยู่ข้างบ้านกันแล้วแบบเราก็จะเกลียดขี้หน้ากันนิดนึงเวลาเพราะว่าเขาเป็นเด็กเกเรเราเป็นเด็กเรียนนะคะก็จะโดนเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ใช่
และอาจจะอาจจะเห็นแบบ puppy love อะไรนิดนึงอะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็มีความรักแบบหลากหลายรูปแบบ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่จริงๆเหลืออีกเรื่องหนึ่งแต่พอดีวันนี้เขาไม่มา
อืมเป็นเป็นความรักแบบไหนคะ
เป็นความรักของการแบบแอบจีบกันฮะเป็นการแบบคนที่แบบว่าอยู่คอนโดตรงกันข้ามกันแล้วจะจีบเป็นยังไงอืมใช่ครับอันนั้นครับ
อ่า
ฟังดูแบบหลากหลายครบรส
ครับผม
มีแบบเออแอบทุกแบบเลย
ใช่ครับ
ให้พูดถึงเรื่องของการถ่ายทำกันหน่อยดีกว่า เรียกว่าครบรสเช่นเดียวกันมีใครพอจะเล่าให้ฟังได้บ้างว่า ตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างเขาว่ามีทั้งลุ้นทั้งระทึกอะไรต่างๆนานามากมาย
อุ้ยจริงๆ ซี จี เอฟเฟกต์เยอะมากเลย
เอาเหรอคะนี่มันเป็นหนังรักไม่ใช่เหรอคะคุณ
อ๋อเหรอฮะผิดเรื่องครับขอโทษทีครับ
อ่ะอธิบายมาซิถึงแบบเรื่องราวตอนถ่ายทำ
อ่ะ ยังไง
ไม่ต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆ พวกเราไม่เคยเจอกันเลยค่ะในกองถ่ายคือถ้าจะเจอก็จะเจอกันแบบ
เป็นกรุ๊ป
แวบๆเป็นกรุ๊ปใช่ค่ะ เพราะส่วนใหญ่หนูก็จะเข้ากับพี่พีทแล้วคนอื่นก็จะแบบเข้ากันเป็นคู่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ครับก็ก็มีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายคือเราถ่ายช่วงโควิดอย่างเงี้ยก็จะมีประสบการณ์แบบว่าลุ้นโควิดกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงนั้นอะไรเงี้ย
แล้วของหนูกับพี่พีทก็เป็นการถ่ายแบบที่โรงพยาบาลใช่แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่พักผู้ป่วยโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ
ตื่นเต้นดี
เออตื่นเต้น
เรื่องคนอื่นเขาตื่นเต้นนะมอไซค์เขาก็ตื่นเต้น
เออนั่นสิลุ้นหวาดเสียวนี่คืออะไรคะเขาว่ากัน
ก็จริงๆเราชิมอนขี่มอเตอร์ไซค์เก่งมากนะคะ
อ้าว
เขาสามารถแบบขี่ฉบเฉี่ยวฉวัดเฉวียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อันนี้ จริงหรือไม่จริงคะ
ใช่จุดที่สำคัญก็คือคู่เรารักกันแบบไม่เห็นหน้า เพราะว่ามันมีหมวกกันน็อกบังอะไรอย่างเงี้ยจะมีความเป็นหนังแอคชั่นหน่อย
เป็นไงคะแอคชั่นแค่ไหน
แอคชั่นก็มีแบบว่าลอยได้มีผาดโผนอะไรอย่างนี้เลยครับ
อันนี้จริงใช่ไหม
มีจริง
จริงอันนี้ของผมอ่ะไม่ค่อยได้สาระไง
แล้วอ่ะคุณพีท
จริงหรือไม่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้
คุณพีท
ต้องบอกเลยว่าแต่ละคู่ในเรื่องเนี่ยมันก็ต้องแอบชอบกันเป็นแฟนกันคือคบกันนั่นแหละแต่อยากจะให้สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นตัวจริงอะถ้าเกิดว่าไปชอบคู่ของเราแบบเนี้ยชอบไหมสเปคแบบนี้
ใจฟูไหมจ๊ะ
ใจฟูไหมทำให้ใจฟูไหม
ตอบยากมาก
ทำไมต้องเขินอ่ะ
แอร์
ทำไมอ่ะ
คงพูดต่อไปแล้วฝนจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยผมแบบว่าให้
คนดูเขาคาดหวังเดี๋ยวเดี๋ยวหนังออนแล้วเกิดว่าเออไม่โรแมนติกเหมือนในหนังทำยังไง
ตัวเราอาจจะไม่ใช่แต่ว่าในเรื่องราวในภาพยนตร์นะครับยอมรับเลยว่าใจฟูแน่นอนครับทุกคน
นี่เป็นคำถามจากทางบ้านเขาบอกว่าถ้าเกิดสเปคจริงๆล่ะของพีทละกันที่จะทำให้พีทใจฟูได้จะต้องเป็นยังไง
โดนโฟกัส
ใจฟูใจฟูผู้หญิงแบบไหนทำให้เราใจฟูได้
จริงๆมันได้ทุกแบบเลยนะครับผมว่ามัน
เฮ้ยทำไมตบกว้าง
มันต้องเป็นคนที่แบบว่าเออเป็นคนที่อยู่กับเราแล้ว happy ไงคือผมว่ามันสเปคมันไม่สามารถจำกัดความแบบความสุขได้
ต้องเจอกันก่อนมันต้องพูดคุยกันก่อน
เอาให้หนุ่มๆก่อนแล้วกันเนอะยังไงคะใจฟูของเราคือยังไง
ยังไงนะครับ
ผู้หญิงแบบไหนทำให้เรา
สเปค
ผู้หญิงโอ้
สเปค
ก็จริงๆผมผมก็ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใกล้ๆหน่อยไม่ใกล้ๆหน่อย
ผมไม่รู้ครับก็ผมไม่จริงๆก็ไม่มีสเปคครับเพราะช่วงนี้มีมีแต่ทำงานนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้คิดอย่างนั้น
safe นี่หว่า
อะไรกันเนี่ยเตรียมกันมาหรือเปล่าไม่มีใครแบบอะไรแบบเออเจาะจงอะไรหน่อยไหมคะ
ไม่
เดี๋ยวเราแล้วล่ะ
ทำไมทุกคนดูปัดปัดกันหมดเลยอะคะ
ผมคาดหวังแล้วนะฮะคนสุดท้าย
ก็ต้องมีการเออทักทายหรือพูดคุยกันก่อนทำความรู้จักกันก่อนถึงจะแบบรู้ได้ว่าเราชอบเขาหรือเปล่า
อ่ะก็ได้ก็ได้พูดถึงเรื่องการทำงานหน่อยค่ะกับไทยเมเจอร์ เอ็ม สามสิบเก้า แล้วก็ผู้กำกับพี่ตุ๋ยเป็นยังไงบ้างมีใครอยากจะเมาส์จะพูดอะไรถึงคุณผู้กำกับหน่อยไหมหรือยังไงเงียบกันหมด
แน่เลย
ฝนมันเยอะ
ฝนแน่
ยังไงคะยังไง
มีแต่เรื่องดีๆค่ะไม่ได้เมาคือว่าเราเคยเจอพี่ตุ๋ยอยู่แล้วค่ะจากไบแมนหนึ่งสองการทำงานครั้งนี้ก็จะเห็นพี่ตุ๋ยในอีกรูปแบบหนึ่งคือหมายถึงว่าเราเป็นหนังรักแต่ว่าจะเห็น mood แบบพี่ตุ๋ยซีเรียสขึ้นดูโฟกัสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะด้วยว่าตัวละครมันเยอะแล้วอารมณ์มันหลาก หลายเขาก็เลยโฟกัสกับเรื่องนี้มากๆสำคัญก็คือ based on true story ก็คือเป็นเรื่องของพี่ตุ๋ยเองก็คือเหมือนพัชระสวมบทเป็นพี่ตุ๋ย
อ๋อ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเวลาน้อยจริงๆอยากให้ฝากอยากให้เชิญชวนให้คุณผู้ชมไปดูใจฟูสตอรี่กันไปดูแล้วมันจะใจฟูขนาดไหนใครจะเป็นคนเป็นตัวแทนนะคะ
พี่ว่า
นี่แหละ หน่อย
ก็ ฝากภาพยนตร์ใจฟูสตอรี่ด้วยนะคะ เข้าโรงภาพยนตร์ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็ฝากพวกเราทุกคนทุกคู่ด้วยค่ะ รับรองว่ามีครบทุกรสชาติใจฟูแน่นอนค่ะ
โอเคอย่าลืมไปชมกัน สิบเอ็ด สิงหาคมนี้วันพฤหัสที่จะถึงนี้
ใช่
ภาพยนตร์ค่ะ
ไปวันแม่ได้นะคะ
ค่ะค่ะมองแม่คนเดียว
แม่ไปด้วยนะแม่
ได้
ถ้าพาคุณแม่ไปดูเข้าไปดูฟรีด้วยค่ะ
นี่เหรอคะ
ถ้าพาคุณแม่ไปดูวันแม่
ไม่ตายละ
แม่ดูฟรีใช่ค่ะ
คนจับจองมาที่แม่กันใหญ่เลยนะคะโอเคอ่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณขอบคุณเช่นเดียวกันอย่าลืมไปอุดหนุนหนังไทยกันด้วยนะคะกับ ใจฟูสตอรี่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามข่าวไอทีกันต่อกับคุณศรีสัปดาวีค่ะ